ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วมาเช็ค Energy กันค่ะ เหมือนจะหยิบเกินเลย น่าจะเกินมาตัวหนึ่ง ตัว T นะคะ TV ใครกำลังดูอะไรอยู่ เอ้าก็ต้องดูสิเนาะ UK นั่นมีประเทศ UK ด้วย ตัว Q นะคะ ตัว I แล้วก็ตัว H ค่ะ เกินมาหนึ่งตัวจริงๆ ตัวอักษรนี้จะอยู่ในชื่อในนามสกุลของคุณหรือว่าเกี่ยวข้องกับคุณได้นะ มาเช็ค Energy กันก่อนจ้ะ ว้าว Oh my god Wheel of Fortune ตัวเอง โอ้ว้าว Page of Cups นะคะ มีโอกาสเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้เลยนะ หรือว่าแบบถ้าใครไม่ได้แบบไม่ได้มองหาเรื่องนี้อยู่ก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกดีมีความสุขนะคะ เร็วๆเนี้ยหรือว่าในช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ดีมากเลยที่คุณมีโอกาสเนาะหรือว่ากำลังจะได้รับโอกาสบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกดีขึ้นนะคะ มีความสุขมากขึ้น ได้รับความรักที่ดีมาได้ในหลายรูปแบบนะคะ มาจากครอบครัวมาจากเพื่อน มาจากใครบางคนที่คุณแอบชอบอยู่ก็ได้เนาะมีข่าวดีในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ หรือว่าจะมีข่าวที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีนะ หรือว่าถ้าช่วงนี้ใครเจอสถานการณ์อะไรอยู่ก็ตามอะค่ะ เดี๋ยวมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีด้วย เหมือนแบบถ้าช่วงนี้รู้สึกแบบเหนื่อยๆแย่ๆหน่อยอะเหมือนพี่ไพ่จะมากระซิบบอกว่า เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ อดทนอีกสักอึดใจหนึ่งนะคะ โว้มีทั้งแบบการเริ่มต้นใหม่เนาะ มีทั้งการตัดสินใจ ว้าว Oh my god เพจออกมา3เพจเลยนะคะ Page of Cups Page of Swords Page of Pentacles นะ ว้าว ว้าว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 แสดงว่าช่วงนี้เนี่ย Oh my god จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในหลายๆด้าน บางคนจะเกิดขึ้นทุกด้านเลย ขาดด้านอะไรเนี่ย Cups Swords Ten of Swords อ๋อ Wand โอเค แต่ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ดีมากแล้วเนาะ บางคนจะเข้ามามีลักษณะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทั้งการเงิน การงาน ฐานะนะคะ จะเป็น ในเรื่องของความสามารถของคุณก็ได้ ในเรื่องของการลักษณะของการโปรโมทงานก็ได้นะ อาจจะแบบเริ่มต้นงานที่ใหม่ เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ เริ่มทำธุรกิจใหม่ เริ่มความรักครั้งใหม่ เริ่มฝึกอาชีพใหม่ เริ่มลองค้าขาย เริ่มลอง product ใหม่ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาหาคุณช่วงนี้เยอะแยะเต็มเลย หรือ งานที่ทำอยู่ ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ บางสิ่งที่มีอยู่เนี่ย เหมือนมันเริ่มเซต เขาเรียกอะไรนะ foundation ฐานน่ะ มันเริ่มสร้างฐานน่ะ มันเป็นการสร้างฐานที่ดีงามให้กับสิ่งสิ่งนั้นก็ได้ ถ้าไม่เริ่มก็คือ ถ้าไม่เริ่มหรือเริ่มแล้วเนี่ย เอาใหม่ ถ้ายังไม่เริ่มก็จะได้เริ่ม ถ้าเริ่มแล้วเนี่ย มันจะเริ่มเซตตัวละ มันจะเริ่มเซตตัวดีขึ้น คุณจะเริ่มแบบเห็นเป้าหมาย มองเห็นโอกาส มองเห็นวิธีทางที่แบบจะทำให้มันสูงขึ้นดีขึ้นได้นะคะ หรือว่า ใดๆก็ตามโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ คือดีมากอะดีมาก บอกได้เลยว่าดีมาก คนที่จะเข้ามาหาก็จะเป็นคนที่ดีนะคะ จะจับได้ product ดีๆ จะได้อยู่ในทิศทางที่ดี จะมีคนแบบสนับสนุนในสิ่งที่คุณทำนะคะ มีคนสนับสนุน มีคนส่งเสริม มีผู้ใหญ่เอ็นดู ได้หมดเลย หรือการเงินก็แบบเริ่มมั่นคงแล้วนะคะ ถ้ามั่นคงเนี่ยก็จะเริ่มแบบมีมากพอที่แบบเริ่มสามารถมีเงินเก็บก้อนแรกก็ได้ เริ่มลงทุนกับอะไรบางอย่าง เป็นครั้งแรกก็ได้นะคะ หรือมีคนแนะนำ ให้แบบบริหารจัดการเงิน ก็ได้เหมือนกัน ลักษณะเป็นการได้รับ offer ได้ทำอะไรใหม่ๆ มีความตื่นเต้นใหม่ๆเข้ามาในชีวิต มาค่ะ เดี๋ยวเรา ให้พี่ไพ่ตอบเนาะ ดูสิขนาดพี่ไพ่ยังบอก beginning เลยอะว้าว เป็นช่วงเวลาที่ดี อันนี้เราไม่แน่ใจว่า คลิปนี้น่าจะยังอยู่ในช่วงมกรา เป็นช่วงเวลาที่ดี เป็นปีทองของคุณจริงๆนะ บางคนจะได้เริ่มงานใหม่ ได้เริ่มอาชีพใหม่ ได้ไอเดียใหม่ๆในการทำอะไรในชีวิต ได้สร้างรากฐานให้ตัวเอง ได้เริ่มแบบเพาะพันธุ์ ความรู้ skill อาชีพ อนาคต ดีมากเลย Oh my god Reverse Wow ช็อก <laughs> จะอ่านเองยังช็อกสตันไปนิดนึง เงินทองไหลมาเทมาทุกท่าน เงินทองไหลมาเทมานะคะ เป็นปีดี เห็นไหมบอกแล้วเป็นปีดี เป็นปีทอง เป็นจังหวะที่ดีของคุณจริงๆ จับเงินได้เงิน จับทองได้ทอง อยากทำอะไรธุรกิจก็คือแบบ อูฟูแบบเจริญรุ่งเรืองอะเจริญรุ่งเรืองแน่ๆ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จดีสุดๆ มีโอกาสได้รับแบบโปรโมทเลื่อนขั้น ได้โบนัสนะคะ ได้ อะไรอีกนะ เขาเรียกอะไรนะ เงิน เขาเรียกอะไรอะทรัพย์สมบัติที่แบบได้มาจากบรรพบุรุษของเราอะ เราลืมอะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ มรดกนึกตั้งนาน มีโอกาสได้รับมรดกนะคะ หรือว่าแบบสิ่งใดที่คุณทำอยู่อะโอกาสที่จะเติบโตอะ ดีมากเลิศมาก ดูสิ คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเต็มไปหมดเลย โอ้ว้าว อันนี้ดีค่ะ ending นะ อะไรที่ ขัดแข้งขัดขาคุณ อะไรที่ขัดผลประโยชน์ ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี ทำให้คุณรู้สึกแย่ โชคร้ายทั้งหลาย หรือว่าอะไรที่มันแย่ๆ มันก็จะหายไปนะคะ ต้อนรับสิ่งดีงามเข้ามา คือแบบดีทั้งขึ้นทั้งล่องเลย เรื่องไม่ดีก็จะหาย เรื่องดีๆก็จะเข้ามาแทนที่ในชีวิตของคุณ จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบถ่ายเทอะเหมือนเทน้ำเสียออก แล้วก็แบบทำให้มีน้ำดีมากขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ความทุกข์ความโศกก็จะ หายไปนะ อาจจะแบบไม่ได้หายไป 100% แต่แบบ มันจะอยู่กับคุณไม่ได้แล้ว หมดเวลา เหมือนพี่ไพ่อยากจะ ให้คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการอะตั้งใจกับสิ่งที่คุณต้องการ เช่นถ้า จะเริ่มงานใหม่ จะมีอาชีพใหม่ จะมีผลิตภัณฑ์ มี product หรือมีอะไรก็ตามแต่เนี่ย อะไรก็ตามเนี่ย ที่เป็นสิ่งที่คุณต้องการอะรู้แล้วใช่ไหมว่าตัวเองต้องการอะไรก็วางแผนได้เลย วางแผนเพื่อที่จะหาหนทาง ไปให้ถึงฝั่งฝันอย่างที่คุณต้องการอะ คือรู้แล้วใช่ไหมว่าต้องการอะไร แล้วก็เอาจริงกับเอาจังกับมันให้ได้ คือเหมือนแบบเชียร์ให้ทำให้มันสำเร็จอะ คือรู้อยู่แล้วว่ามันจะสำเร็จใช่ไหม แต่เหมือนแบบเหมือนเชียร์ไง เพราะว่าความสำเร็จมันไม่ใช่แบบข้ามวันข้ามคืนแล้วได้เลยเนาะ มันก็อาจจะมีเป็นบางคนอะ แต่ สำหรับคนอื่นที่มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้นน่ะ อย่าทอดทิ้ง ความฝันของคุณไว้กลางทางหรือว่า อะไรบางอย่างที่มันแบบเริ่มต้นดีแล้วมันต้องใช้ระยะทาง ระยะเวลาในการประคองมันอันยาวนานเนี้ย เขาอยากให้คุณรักษาเอาไว้นะคะ เดี๋ยวคุณจะเจอทางออกนะ เดี๋ยวคุณจะได้คำตอบกับสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คุณค้นหานะคะ หรือว่าคุณจะรู้ว่าวิธีการที่จะไปรับรางวัลของคุณน่ะ ต้องทำยังไง อาจจะมีคนมาบอก อาจจะมีคนมาชี้แนะแนวทางนะคะ ทั้งสองเวทั้งสองทางเลย วิธีที่จะจัดการอะไรที่ toxic แล้วก็ไม่จำเป็นในชีวิตคุณน่ะ ต้องทำยังไงบ้าง นะ หรือว่าคุณอาจจะแบบเรียนรู้ด้วยตัวเองจนมีประสบการณ์ พอ clear cut จัดการตัดสิ่งที่ ไม่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตออกไปได้แล้วเนี่ย คราวนี้คุณก็จะได้กลับมาโฟกัสเนาะ ว่าสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตเนี้ย จริงๆมันคืออะไร จะเป็นเงินทอง หน้าที่การงาน ความมั่นคงในชีวิต บ้าน รถ เรือ กิจการ บริษัท อะไรก็ว่าไปนะคะ คุณจะได้สติปัญญา คุณจะได้แบบมานั่งคิดวิเคราะห์เนาะ การมีสตินี่มันเหมือน เขาเรียกอะไรนะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐใช่ไหม เราคิดว่าการมีสติก็เหมือนกัน ดีไม่ดีเนี่ย การมีสติบางทีทำให้แบบ เหตุการณ์มันดีขึ้นนะ ไม่ว่าจะร้ายหรือดี เหตุการณ์ร้ายก็สามารถเปลี่ยนให้เป็นดีได้ เหตุการณ์ดีก็ยิ่งทำให้มันดีขึ้นไปอีกได้มากขึ้นไปอีกด้วยนะคะ เหมือนคุณจะ ได้ทั้งคำตอบที่คุณต้องการด้วยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ Product ในเรื่องของการเงินการงานก็ได้นะ รู้วิธีมีคนมาชี้ช่องทางให้ และในอีกนัยยะหนึ่งอ่ะ เมื่อคุณได้แล้วอ่ะ คุณจะกลายไปเป็นแบบอย่างหรือตำนานให้กับคนรุ่นต่อไปได้ด้วยนะ สิ่งที่คุณเรียนรู้มาประสบการณ์ที่คุณมีอ่ะ คุณก็จะกลายเป็นไกด์ไลน์ให้กับคนรุ่นต่อไปหรือคนถัดไปที่แบบ อยากมีอยากได้เหมือนคุณได้ด้วยนะคะ คือวันหนึ่งเคยเป็นผู้รับอะ วันข้างหน้าก็สามารถเป็นผู้ให้ได้ นะคะ ไหนมาดูซิ ได้การเงิน โอ้ my god ว้าว ได้การเงิน ได้การงานแล้วเนาะ ได้วิธีจัดการปัญหาในชีวิตแล้ว ได้การตั้งสติแล้ว ได้ปัญญาแล้ว ได้อะไรคะที่รัก relationship ค่ะ <laughs> ความสัมพันธ์อันดีงาม บางคนอาจถ้าไม่ได้มองหาในเรื่องความรักจะได้ partner ทางธุรกิจนะคะ หรือว่า partner จะเป็นแบบคนในที่ทำงานก็ได้นะ มีความสุขด้วยกันมากขึ้น หรือว่าการทำงานมันคล่องตัวขึ้นนะคะ การทำงานคล่องตัวขึ้น จัดการเคลียร์ปัญหาเรื่องเก่าๆได้ง่าย แล้วก็สามารถแบบ tag team กันไป พาทีมไปให้ดีขึ้น ไปคว้ารางวัลที่คุณต้องการ พากันไปก้าวหน้าเนาะ เหมือนแบบมีกัลยาณมิตรที่ดีคอยสนับสนุนคอยหนุนนำในชีวิตก็ได้นะคะ ได้เจอ คู่ที่เป็นมิตรกับชีวิตเราทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าสูงส่งเจริญขึ้นนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักอะค่ะ แน่นอนเลย แต่นี่ความน่ารักคืออะไรรู้ปะ ความน่ารักคือ เหมือน คนที่เข้ามาเนี่ย คุณจะมีสติปัญญามากพอที่จะคัดกรอง แล้วมองด้วยปัญญาและหัวใจอย่างถ่องแท้ว่าคนคนนั้นน่ะดีกับใจคุณจริงๆไหม ดีในระยะสั้นหรือดีในระยะยาว ข้อดีเขาคืออะไร ข้อเสียเขาคืออะไร ข้อเสียรับได้มากน้อยแค่ไหน ข้อเสียจะปรับปรุงดูแลกันยังไงนะคะ เขาจะเข้ามาเป็นคู่ที่แบบหนุนนำคุณอะเป็นคู่บุญคู่บารมี คู่ที่ทำให้แบบชีวิตคุณ เดินไปแล้วดีขึ้นเจริญขึ้นนะคะ เข้ามาเป็นแสงสว่างให้กับคุณ เข้ามาเป็นคำตอบให้กับบางสิ่งบางอย่างที่คุณค้นหาอยู่ หรือว่าเข้ามาเป็นที่พักพิง เข้ามาเป็นกำลังใจ เข้ามาเป็นแรงสนับสนุน แล้วก็ ถ้าจะมีปัญหากันอะสิ่งเหล่านั้นอะก็จะช่วยให้คู่ของคุณอะเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ คนนี้จะเข้ามาแล้วทำให้ระบบคัดกรองในชีวิตของคุณนะมีความเข้มแข็งขึ้น มีความแม่นยำมากขึ้น คือเหมือนกับเขาอยู่ใกล้ใจเราที่สุดอะเนาะ ก็จะมีอิทธิพลกับใจเราประมาณนึง แต่ใดๆก็ตามอะเขาเข้ามาด้วยเจตนาที่ดีเยี่ยม แล้วก็เข้ามาด้วยความรักความดี นะ มันก็จะทำให้แบบ เหมือนมีลมใต้ปีกอะหรือว่าเหมือนมี เหมือนมีทีม support ที่ทำให้ ทางเดินของเราอ่ะมันเดินไปด้วยความรื่นรมย์และมีความสุขมากขึ้นวันที่ประสบความ สำเร็จก็แบบมีใครสักคนที่อยากบอกเล่าให้ฟังอ่ะ หรือวันที่มันยังไม่ถึงตรงนั้นน่ะก็มีใครสักคนที่คอยประคองแล้วคอย เหมือนให้กำลังใจอ่ะ ให้กำลังใจ ให้ความรักให้ความห่วงใยทำให้ทางเดินในวันที่มันขรุขระนั้นน่ะ มันไม่เหนื่อยจนเกินไปหรืออย่างน้อยอ่ะมันก็ไม่ได้ต้องร้องไห้คนเดียวเหมือนอย่างที่ผ่านมาแล้ว แถมรอบเนี้ยมีคนเช็ดน้ำตาให้อีกต่างหาก นะคะเขาจะบอกกับคุณว่าไม่เป็นไรหรอกทำใหม่เนาะ <laughs> เป็นกำลังใจให้คือเก่า strategy นะคะ รอบนี้คุณเตรียมตัวกันมาดีจริงๆทั้งปาฏิหาริย์ <laughs> เหมือนจักรวาลก็เตรียม plan เลยนะหรืออาจจะเป็นแผนของจักรวาลก็ได้นะที่เขาส่งนู่นส่งนั่นส่งนี่มาให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะรวมๆทั้งหมดแล้วอะไปเป็นจิ๊กซอว์แล้วทำให้การเดินทางครั้งเนี้ยของคุณอะมีความสมบูรณ์มากขึ้นอะ จากที่ที่ผ่านมาคุณอาจจะใช้ชีวิตสเปะสปะไปหน่อยไม่ค่อยมีการวางแผนอะไรสักเท่าไหร่ แต่รอบนี้ดูเหมือนมีความเติบโตมากขึ้นนะคะเติบโตทางด้านสติปัญญาวิธีการคิดเนาะวิธีการดูแลจัดการสิ่งที่อยู่รอบตัวคนที่อยู่รอบตัว มีลักษณะของการ up level เพิ่มขึ้นในชีวิตของตัวคุณเองนะคะไม่ว่าจะเป็น เลเวลในด้านใดก็ตามเนาะจากความรักจากการงานการเงินหรืออะไรก็ตามเนี่ยมีการยกระดับขึ้นไปสูงขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะหรือว่ามีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะมีคนมากระซิบบอกเอาข่าวดีมาให้ก็ได้นะคะมีคนมาชี้แนะมีคนมาบอกช่องทางเนาะ อาจจะมาร่วมทุนอาจจะมา collab อาจจะ มาใดๆก็ตามเอา offer เนี้ยมาให้อะแต่มันจะทำให้แบบชีวิตคุณ พัฒนาขึ้นไปอีก step นึงอยู่สูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะหรือแบบมาช่วยดุลช่วยหนุนน่ะทำให้ เส้นทางของคุณมัน ความสำเร็จมันสั้นลงอีกสักนิดนึงหรือว่า อย่างน้อยนะคะบางคนอาจจะได้แบบ เป็นครูก็ได้นะมีคนมาแนะนำมีคนมาแนะแนว มาบอกทางมากระซิบบอกบางคนอาจจะได้รับการกระซิบเรื่องดีๆ เวลาจะอยู่เคียงข้างคุณค่ะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้น กับคุณเนี่ย บางคนเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว บางคนอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่มาแน่นอน ฉะนั้น ให้ทำใจเบาๆ ให้ทำใจให้สบายๆนะคะ ไม่ต้องไปกดดัน ไม่ต้องไปคอยชะเง้อมองนะ เมื่อไหร่ว่าเอ๊ะ ไหนล่ะ ปัญหาจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวเขามาเอง ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ใช้ชีวิตของคุณไปให้แบบเป็นปกติที่สุดเลย ไม่ต้องกดดันนะ ถ้ารางวัลนี้จะเป็นของคุณยังไงก็ยังไงคุณก็จะต้องได้รับมาแน่นอน แล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ ดูแลตัวเองดีๆ คุณจะต้องฟันฝ่ากับ challenge ต่างๆ ในอนาคตข้างหน้า ขอให้มีการเตรียมตัว เตรียมใจให้พร้อม รอรับสิ่งที่ดีงามที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ อ่ะ ใบสุดท้าย ว้าว oh my god power position ว้าว ทีม backup ผู้ยิ่งใหญ่ โอ้เดี๋ยว งั้นสบายใจได้เลย คุณอยู่ในความคุ้มครองดูแลปกป้องของใครบางคนอยู่นะคะ บางคนก็คือแบบเป็นผู้ใหญ่ที่แบบคอยดูคอยคุ้มครองคุณจริงๆ บางคนอาจจะเป็นบรรพบุรุษเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนที่ดูแลคุณอยู่นะคะ แล้วแต่ความเชื่อของใคร แต่ให้รู้เอาไว้เลยว่าชีวิตของคุณอยู่ในสายตาของ คนเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งเขาพร้อมที่จะคอยดูแลปกป้องคุ้มครองให้ จะเป็น เรื่องไม่ดีหรือว่าเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ย ให้เข้ามาแล้วกระทบคุณน้อยสุด อาจจะแบบไม่ได้คัดกรองแบบจะไม่มีเรื่องใดไม่ดีเกิดขึ้นคุณเลย แต่ให้คุณรู้ไว้ว่าคุณปลอดภัยแน่นอน คุณจะ มีโอกาสได้เจอคนที่ดี ได้ทำสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ เส้นทางของคุณมีคนคอยดูแล คอยคุ้มครอง คอยปกป้องนะคะ ให้คุณรู้ว่าเส้นทางนี้ ปลอดภัยแล้วก็ดีกับคุณจริงๆ บางคนไพ่ใบนี้จะเป็น ผู้ใหญ่ที่เอ็นดูนะคะ อาจจะมีผู้ใหญ่ส่งอะไรบางอย่างมาให้คุณนะ ให้เป็นของขวัญให้เป็นอะไรสักอย่างก็ได้ หรือว่าได้รับสิ่งของจากผู้ใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นไพ่ของความเมตตา ได้รับความเมตตาจากใครบางคน เป็นความเมตตาที่เขาปรารถนาดีกับคุณมากๆ แล้วก็อยากจะช่วยเหลือหรืออยากจะ support ใดๆก็ตามนะ หรือ อาจจะได้แฟนสายเปย์ก็ได้นะ <laughs> ได้อยู่เหมือนกันนะคะ มีแฟนสายเปย์คอย support ดูแลทุกเรื่องจริงๆเลยเนาะ <laughs> ดูครบจบในคนเดียวนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ และนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย